ก่อนที่จะรับชมคลิปครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับ เชิญรับชมได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่าเราพร้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆ ให้กับคุณ สวัสดีครับ พบกันทุกวันศุกร์ครับ ขอบคุณครับตลอด 1 สัปดาห์สำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในช่องของผมครับ ไม่ว่าจะเป็นบน TikTok หรือบน YouTube ครับ ก็ขอบคุณครับผม ก็ฝากช่อง TikTok ของผมด้วยครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของผมด้วย เข้า YouTube ครับ แล้วพิมพ์คำว่า stationwutwut entertainment หรือสถานีแบบวุดวุดครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องของผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ก็สำหรับวันศุกร์นี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดครับผม โควิดไม่มาเข้าใกล้ โควิดห่างไกลจากทุกๆคนที่รับชมคลิปวิดีโอในช่องผมครับ และพบกันอีก 7 วันข้างหน้ากับพบกันทุกวันศุกร์ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ เป็นยังไงบ้างครับ คลิปนี้จากสถานีแบบวุดวุดครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเราครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ